ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลง
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์ครับดึกๆแบบนี้คุณสุขภาพไม่ดีแน่ๆเลยนอนไม่หลับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะวันนี้ผมอยู่กับหมอเฟิร์นจากเบญจมาศคลินิกจังหวัดจันทบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่สัญญากันไว้เมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของการนอนอย่างไรให้ได้คุณภาพใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไอ้คำว่าคุณภาพของการนอนเนี่ยมันคืออะไรหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้ยินกันมาเยอะนะคะว่าแบบโหนอนทั้งวันเลยมันรู้สึกไม่เต็มอิ่มมันรู้สึกไม่สดชื่นเลยมันต้องนอนกี่ชั่วโมงมันถึงจะเพียงพอเป็นคำถามโลกแตกแล้วต้องนอนกี่ชั่วโมง
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะบางคนแบบฉันนอนห้าชั่วโมงพอไหมแปดชั่วโมงฉันพอไหมสิบสองชั่วโมงล่ะแล้วถ้ามันมากกว่านั้นล่ะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาอธิบายในเรื่องของหลักการและเหตุผลในแบบแพทย์แผนไทยให้ฟังค่ะ
เอาเลยฮะอาจารย์แล้วมันต้องนอนยังไงฮะถึงจะเรียกว่าได้คุณภาพมันต้องนอนกี่ชั่วโมงอย่างที่อย่างอย่างเราก็ถามกันแบบบ้านๆมันต้องนอนกี่ชั่วโมงแล้วมันต้องนอนยังไง
ประเด็นหลักกี่ชั่วโมงอะไม่สำคัญเลยสำคัญที่ว่าเรานอนเวลาที่ควรนอนหรือเปล่าก็คือเวลาที่ควรนอนแบบแพทย์แผนไทยเลยนะคะก็คือพลังงานความร้อนเนี่ยตับเนี่ยก็คือเขาจะพักช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือปัจจุบันเขาก็จะบอกว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งช่วงเนี้ยสี่ทุ่มถึงตีสองคือถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าโหมดที่กำลังจะนอนเนี่ยคือร่างกายเราเนี่ยก็จะพีคขึ้นและก็จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ไม่ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นถ้ามันทิ้งระยะเวลานานๆยาวนานมากขึ้นตับเราก็เลยจะล้าก็เลยจะทำให้เกิดภาวะนอนยังไงก็รู้สึกไม่พออ่ะอย่างแรกก่อน
อาจารย์มันไม่มีใครนอนหรอกสี่ทุ่มอ่ะ
หนูก็ก็ทำไม่ได้
เอานี่ผมผมผมไม่ได้เอาตัวเองเป็นเกณฑ์อย่างเดียวนะเพื่อนเพื่อนผมอ่ะเอารายการเราเนี่ยหลังเที่ยงคืนแสดงว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยนอนไม่หลับหรือไม่ก็เพิ่งกลับจากการทำงานเพราะว่าอะไรบางทีขายบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเลิกห้าทุ่มเที่ยงคืนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวเลิกสี่ห้าทุ่มมันจะไปนอนไงสี่ทุ่มตีหนึ่งตีสองเขาก็จะไปนอนห้าทุ่มเที่ยงคืนกันหมดอย่างเงี้ยอาจารย์จะทำยังไง
ใช่ค่ะก็คือเราเห็นปัญหาเนี้ยมาตลอดเลยว่าเราไม่สามารถเลือกอาชีพได้แต่เราสามารถมีวิธีเลือกดูแลตัวเองได้
แล้วจะดูแลยังไงอาจารย์ก็
ใช่ค่ะในเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพไม่ได้เราก็ต้องมาดูแลตัวเองอย่างอย่างโดยส่วนตัวเนี้ยหนูก็จะแบบบางทีมีมีสอนมีคอนักศึกษาหมออย่างเงี้ยค่ะบางทีคอเสร็จเกือบสี่ทุ่มแล้วเราก็รู้สึกแบบเนี่ยถ้าเกิดมันพีกอะเรารู้เวลาช่วงตับหนูก็กินยาบำรุงตับกินยาเขียวลดความร้อนเราก็มีวิธีดูแลของเราเหมือนกัน
คือถ้าคุณนอนดึกกว่าสี่ทุ่ม
ต้องมีตัวช่วยอะใช่ค่ะ
อาจารย์เรียกว่ากินยาเขียวกินกี่เม็ดอะ
ใช่ค่ะ สามเม็ด
ปกติยาเขียวกินห้าเม็ดใช่ไหม
อ่าถ้าเขียวประสาทหนูจะสามเม็ดแต่ถ้าเกิดเป็นเขียวหอมหรือยาขมเนี่ยห้าเม็ดได้เลยค่ะ
เอาเขียวประสาท เขียวประสาทมีเสียงก็เย็นมากหน่อยก็กินน้อยหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคือยาเขียวท่านผู้ชมคนทั่วไปก็ไม่ได้สังเกตผมไม่เคยรู้รู้แต่ว่ายาเขียวแต่ไม่ได้อ่านต่อว่าเขียวอะไรยาเขียวเขามียาเขียวตรา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่เท่าไหร่แต่ยังมียาเขียวประสาทพิมเสนนี่ชื่อยานะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมยาเขียวหอมใช่ไหมมันต่างกันยังไงอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็คือเขียวหอมเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวลหนึ่งเขียวประสาทพิมเสนจะเป็นเลเวลสองคือจะแรงขึ้นออกฤทธิ์ได้ลึกขึ้นอ่าอย่างนี้
แล้วเขียวเฉยๆล่ะ
ถ้าเขียวเฉยๆเขียวอันไหน
ยาเขียวตรานู้นตรานี้ที่เป็นห่อๆ
อ๋อ ก็ก็ก็เหมือนกันถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มยาเขียวหอมแหละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดยาขมเนี่ยก็คือบางบางยี่ห้อจะมีพิษในเรื่องของการระบายบางบางยี่ห้อคือจะไม่ระบายยาขมก็ลดความร้อนยาเขียวก็ลดความร้อน
อันไหนลดได้ดีกว่า
มันลดได้ได้ดีคนละแบบยาขมค่ะยาขมก็จะลดได้ได้ลึกกว่า
สมมุตินอนดึกควรกินยาเขียวหรือยาขม
ยาเขียวค่ะ
ควรกินยาเขียวอะไรยาเขียวเฉยๆยาเขียวหอมยาเขียวประสาทพิมเสน
คือต้องต้องอยู่ว่ามีไหมก่อนถ้าถ้าไม่มีโดยทั่วไปเนี่ยกลางๆเนี่ยเขียวหอมค่ะเพราะว่าเขียวหอมเนี่ยมันมันแก้ได้ได้หลายอาการทั้งลดความดันทางอ้อมลดอาการร้อนในทางอ้อมลดอาการที่กำเดาตัวร้อนเนี่ยทางอ้อมลดอาการไข้ลุมๆทางอ้อมดังยาเขียวจะครบกว่าแต่ถ้าเกิดไปยาเขียวประสาทพิมเสนเลยเนี่ยมันจะไปเฉพาะโรคกว่า ใช่ค่ะดังนั้นถ้าเกิดประชาชนทั่วไปที่ดูรายการอยู่ค่ะคือแนะนำเป็นแค่ยาเขียวหอมก่อนก็พอค่ะ
ถ้านอนดึกเกินสี่ทุ่มควรกินยาเขียวหอมแล้วกินบ่อยแค่ไหนก็ผมไม่ได้นอนสี่ทุ่มเลยมาเป็นหลายสิบปีแล้วเนี่ยผมนอนตีหนึ่งตีสองมาเป็นสิบปีเนี่ย
จริงทานได้ จริงๆทานได้ทุกวันเลยค่ะ ยาเขียวหอมเนี่ยค่ะก็คือแต่ช้อนจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะช้อนช้อนกาแฟเราก็คือหนึ่งช้อนชงทานได้เลยค่ะคือคือลองสังเกตดูได้ค่ะว่าตัวตัวชี้วัดนะคะว่าเราหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเราพีคอะค่ะเกิดความร้อนดังนั้นโรคที่มากับคนที่นอนดึกไม่มีใครไม่เป็นความดันไม่มีใครไม่ไม่ไขมันสูงดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนอาชีพไม่ได้ก็แนะนำดูแลตัวเองเบื้องต้นหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดจะบอกว่าแนะนำกาแฟดำเดี๋ยวจะไม่หลับนะคะเป็นยาเขียวค่ะเหมือนกับไปลดความร้อนเขายาหอมเทพจิตก็ยังได้เพราะว่า
นี่ นี่แค่นอนดึกนะยังไม่พูดถึงว่านอนยังไงให้มีคุณภาพเลยเอาแค่คนนอนหลังสี่ทุ่มคุณควรกินยาหอมหรือคุณควรกินยาเขียวก่อนนอน
ใช่ค่ะก็เลยถึงทำให้เป็นที่มาของความดันอ่ะเพราะว่ามันร้อนอ่ะมันพีคอะค่ะแล้วก็มันผิดเวลามาตลอดอ่ะมันก็เลยทำให้แบบการนอนอ่ะประสิทธิภาพถอยลงเรื่อยๆโรคเรื้อรังมันก็เกิดขึ้นมากขึ้นเราถึงเจ็บป่วยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะเอามุมเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าเราปรับเรื่องการนอนไม่ได้เราก็ควรแบบเสริมเข้าไป
เหมือนเสริมภูมินะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราไปช่วยเขาให้มันเบาลงอะไร
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นขั้นที่หนึ่งก็คือถ้านอนสี่ทุ่มไม่ได้ให้กินยาเขียวแล้วไงต่อไปครับ
ก็ทานยาเขียวแล้วก็ให้ลดความร้อนเท่าที่จะลดได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการโดนแสงไฟแสงคอมแสงมือถืออย่างเงี้ยก็จะทำให้เราหลับยากมากขึ้นถ้าเกิดคนที่หลับยากอยู่แล้วก็จะยิ่งหลับยากเข้าไปอีก
หมายถึงว่าปิดไฟให้หมดอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะคือเราต้องคือเราต้องบอกว่าการที่เราจะนอนนะคะร่างกายเราเนี่ยจะต้องลดกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวการคุยการกินทุกอย่างอ่ะคือร่างกายเราเนี่ยต้อง warm และ warm down และคือทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่นิ่งที่สุดให้สงบที่สุดมันจะได้ลดการเกิดไฟลดลมทำให้มันเกิดภาวะนิ่งมากขึ้นนะคะแล้วก็ความมืดเนี่ยก็คือร่างกายเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลับลึกขึ้นแล้วก็ร่างกายเอาไปซ่อมแซมลึกขึ้นเพราะถ้าเกิดคืออย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อเทปก่อนน่ะเราจะพูดเรื่องนาฬิกาชีวิตว่าการขึ้นของพระอาทิตย์การขึ้นของพระจันทร์มันมีผลต่อการดำเนินชีวิตดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟนอนเนี่ยหรือแสงสว่างไม่เพียงพอหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยร่างกายก็จะบอกว่าอ๋อมันมันยังต้องทำอยู่นะมันไม่ได้พักจริงๆอย่างเงี้ย
ถ้าเราไม่ปิดไฟให้สนิทนอนไม่หลับมันก็เหมือนกับแบบร่างกายมันจะรู้สึกมันยังกลางวันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนั้นเนี่ยนะผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เราไม่เคยคิดเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเปิดทีวีแล้วก็นอนเนี่ยต่อไปคนจะดูรายการผมไหมเนี่ย <laughs> บอกปิดให้หมดเลย
ทานเขียวหอมนะคะทานเขียวหอมนะ
เอออย่าเขียวหอมก่อนนะอย่าเพิ่งปิดทีวีนะเอาละเดี๋ยวกลับมาครับนอนอย่างไรให้มีคุณภาพต่อครับ
เมื่อกี้เราเราบอกกันเรื่องของ
หนึ่งก็คือนอนก่อนสี่ทุ่มถ้าไม่ได้ให้กินยาเขียวหอมช่วยลดความร้อนสองก็คือว่าไม่ควรให้ห้องนอนนั้นมีแสงสว่างใดๆแม้แต่โทรทัศน์
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขาไม่มีปัญหาเรื่องการนอนอ่ะยังไงคนนอนได้ก็คือนอนได้ก็ต้องแยกกันก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาโดนเสียงกระตุ้นนิดนึงแสงกระตุ้นนิดนึงคือเขาจะนอนไม่ได้เลยจากการที่แบบดูจากคนไข้นะคะประเด็นที่สามก็คือที่สิ่งที่รบกวนการนอนที่เราคาดไม่ถึงก็คือเรื่องของการกินดึกเพราะการกินดึกเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดการย่อยมันจะเกิดไฟย่อยเกิดขึ้นเมื่อเกิดไฟย่อยมันก็จะเกิดไฟส่วนอื่นตามมาร่างกายต้องการใช้พลังงานเพิ่มมันก็จะเกิดลมเกิดไฟในการย่อยและมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมันร้อนขึ้นก็ทำให้นอนไม่หลับ
อืม อืม ไม่ควรกินก่อนนอนนั่นเองใช่ไหมไม่ควรกินดึกร่างกายเราเนี่ยมันจะใช้เวลาในการย่อยอาหารอยู่ประมาณสักเท่าไหร่จ้ะสองชั่วโมงนะประมาณสองชั่วโมงเพราะงั้นถ้าคุณจะนอนสี่ทุ่มคุณไม่ควรกินอาหารเกินสองทุ่มละถ้าเกิดคุณกินอาหารเกินหกโมงเย็นคุณก็ต้องกินยาธาตุช่วยย่อยละใช่ไหมเพราะงั้นกินตอนหกก่อนพระอาทิตย์ตกก็ไม่ต้องกินยาธาตุช่วยย่อยแล้วถึงเวลาคุณก็สี่ทุ่มคุณจะหลับได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคุณยังไม่หลับแล้วก็อย่าลืมกินยาเขียวหอมลดความร้อนแต่ก็ยังไม่หลับอีกอาจารย์ปิดไฟปิดอะไรแล้วก็ยังไม่หลับอีกทำไง
ใช่ค่ะ สองชั่วโมง ใช่ค่ะ ก็ ก็ต้องดูอีกค่ะว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างบางทีเนี่ยเรื่องของการเครียดสะสมมาเนี่ยมันก็มีมีส่วนมากนะคะในการนอนบางทีแบบจะคิดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเป็นผลทำให้นอนไม่หลับ
สมองยังทำงานยังกังวลวันพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงเอ๊ะเดี๋ยวเรามีประชุมเราเตรียมของหรือยังเอ๊ะหรือว่ายังไงเอ๊ะไอ้นี่ส่งข้อความมาวันนี้ยังไม่ได้ตอบด้วยเลยคิดอยู่นี้นอนไม่หลับ
ใช่ยังคิดคิด ใช่ค่ะ
มันมีทาง
สากลสากลเขาก็ถึงได้บอกว่าจริงๆอ่ะมันจะต้องค่อยๆปรับคลื่นปรับคลื่นพลังงานค่ะก็คือถ้าถ้าในทางพุทธของเราเนี่ยก็คือการนั่งสมาธิให้มันได้เคลียร์ออกบ้างแต่ถ้าเกิดไม่ต้องถึงนั่งสมาธิหรอกค่ะแค่เราหลับเนี่ยเรานึกถึงย้อนสักหนึ่งนาทีก็ได้ว่าวันนี้เราทำอะไรมาแล้วบ้างและเราได้กำลังจะทำอะไรต่อแค่แค่แบบค่อยๆพูดนึกถึงร้อยเรียงค่ะมันก็จะทำให้เราหลับง่ายขึ้นก็ถ้าเกิดจริงๆนอนไม่หลับจริงๆถ้ามันถึงเลเวลที่แบบวิธีที่หนึ่ง สอง สามแล้วเนี่ยยังยังนอนไม่หลับค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ต้องแบบเป็นยาหอมบำรุงหัวใจช่วยกลุ่มยาเทพจิตก็คือยาหอมเทพจิตเนี่ยเขาจะเป็นยาที่ไป
กลุ่มยาเทพ โอ้
ไปปรับลมที่หัวใจด้วยค่ะแล้วก็ลมที่แบบร้อนความร้อนที่ตีขึ้นอย่างเงี้ยได้ทิพโอสถทิพโอสถทานคู่กับยาหอมเทพจิตได้ค่ะเพราะเป็นยาบัญชียาหลัก
อ่ะแล้วจะทำยังไงกันต่อเดี๋ยวกลับมาเรื่องของการนอนต่อครับอาจารย์เฟิร์นเมื่อสักครู่นี้เราลำดับมาตั้งแต่การกินนะไม่กินหลังพระอาทิตย์ตกจะกินกินช่วยย่อยช่วยย่อยแล้วหลังจากนั้นสองชั่วโมงถึงจะค่อยนอนถึงจะนอนได้
ค่ะ ค่ะ
นอนไม่ได้แล้วก็ปิดปงปิดไฟให้ดีนะควรจะปิดไฟไม่มีแสงสว่าง
นอน นอนเกินสี่นอนก่อนสี่ทุ่ม นอนให้เร็วค่ะ
นอนให้เร็ว
ได้
ถ้าเกิดว่า ยังนอนไม่หลับอีกนะลองชงยาหอมเทพจิตกิน
ค่ะหรือยาเขียวหอมเทพจิตได้ทิพโอสถได้เขียวหอมได้
นะ ยาเขียวหอมทิพโอสถได้นะฮะหรือยาเขียวหอมเพื่อลดความร้อนก็ยังไม่หลับอีกอาจารย์
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องมาดูปัจจัยเสริมว่าการที่นอนไม่หลับเนี่ยบางทีเรามีการนอนตอนกลางวันด้วยหรือเปล่าถ้าบางทีนอนตอนกลางวันเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับระบบมันจะค่อยๆปรับเราเคยได้ยินว่านอนเราอย่านอนตอนเย็นนะช่วงพระอาทิตย์ตกช่วงโพเพเนี่ยเดี๋ยวผีอำ
เดี๋ยวผีตักผ้าอ้อมช่วงเวลาผีตักผ้าอ้อมเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินไหมคะ
นอนทับตะวันนอนแล้วพระอาทิตย์ตกไปก็จะทำให้เราป่วยเอ้นี่ผมแก่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นอนทับตะวัน <laughs> หนูก็ยังได้ยินอย่างที่บอกค่ะว่าเอ๊ะเราก็มาดูว่าทำไมโบราณเขาถึงว่าอย่างนี้ค่ะก็คือเป็นจากที่มันเป็นช่วงเวลาของของระบบลมค่ะคือเป็นเรื่องของวาตาสมุฏฐานเป็นเรื่องของการเคลื่อนของลมดังนั้นถ้าเรานอนเนี่ยลมมันคือกำลังเคลื่อนอ่ะมันก็เลยทำให้ลมอ่ะมันนิ่งแล้วมันทำให้ถ้าเกิดเป็นบางคนค่ะจะทำให้แบบมึนหัวเวียนหัวเหมือนผีอำเหมือนอะไรกดทับเพราะว่ามันคือการเคลื่อนของลมแล้วเราไปนิ่งอะค่ะมันก็เลยทำให้มีภาวะนี้เกิดขึ้น
คือในช่วงเวลาประมาณสัก
ห้าโมงหกโมง
ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นคือตั้งแต่บ่ายสองลงมาจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาของลมถูกไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเวลาของลมเขาเมื่อร่างกายเราเคลื่อนไหวลมก็คือมันก่อให้เกิดการเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวแล้วไปหยุดนิ่งลมที่ยังวิ่งอยู่จะทำให้เรามีอาการเป็นตะคริวบ้าง
มึนหัวบ้าง
มึนหัวบ้างเหมือนไม่สบาย
ใช่ค่ะ
เพราะเรียกว่าไปนอนตอนสี่ห้าโมงเย็น
หนักหัว ใช่ค่ะหนักหัวไม่มีแรงนะคะแล้วนอนยังไงให้มีประสิทธิภาพนอนยังไงให้ดีนะคะก็คือหลักๆเลยเนี่ยถ้าเกิดนอนแบบเพียงพอนะคะสี่ทุ่มถึงตีสองพอแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองสี่ชั่วโมงเนี้ยถือว่าคุณพักผ่อนเพียงพอแล้ว
อืม ฮะ ตื่นได้แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอีสี่ชั่วโมงเนี้ยไม่นอนไปนอนอีกยี่สิบชั่วโมงสู้สี่ชั่วโมงนี้ไม่ได้หนูอะก็เป็นแล้วพอมารู้หลังเนี้ยเออเลยแบบช่วงที่อ่านหนังสือสอบอะค่ะนอนช่วงนี้ดูซิแล้วมาตื่นหลังเนี้ยมันความเพลียมันต่างกันจริงๆค่ะจริงๆต้องลองดูนะคะ
เหรอ อันนี้ก็ใช้สำหรับนิสิตนักศึกษาที่แบบต้องการทำงานดึกคุณลองเปลี่ยนมานอนกันสามสี่ทุ่มนะสามทุ่มนอนแล้วตื่นตีสองนะคุณทำอย่างนี้ได้คุณจะมีเวลา ฝึกอ่านหนังสือไปถึงเช้าแล้วก็สอบต่อคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนช่วงสอบเนี่ยเขาจะนิยมอ่านจนถึงเช้าเพื่อให้เราไม่ต้องหลับกลัวหลับแล้วมันลืมเขาอ่านเช้าแล้วก็ไปสอบเลย
ค่ะ
อย่างนี้ไม่จะได้ผลไหมจ๊ะ
เพราะว่าจริงๆมันก็ได้ผลแหละค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นเขายังเป็นวัยแข็งแรงอยู่ จริงๆอ่ะผลอ่ะมันจะออกมาหลังประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันจะร่างกายมันจะเริ่มฟ้องเราแล้วค่ะ
แล้วอย่างอายุขนาดผมอย่างเงี้ยไปทำอย่างนั้นยังทำได้ไหม
ทำได้เลยคะ ยังวัยรุ่นอยู่
โอ้ยไงล่ะโอ้ยพูดซะมีกำลังใจปรากฏว่าล่วงพลอยเพราะฉะนั้นการนอนให้มีประสิทธิภาพเลือกเวลานอนเป็นอันดับแรกเลยนะฮะเพราะร่างกายเรามันมีนาฬิกาเวลานาฬิกาชีวิตของมันอยู่กติกาของร่างกายจะถูกทำงานตามนาฬิกาชีวิตเมื่อคุณนอนได้ตรงตามนาฬิกาชีวิตคุณจะนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวกลับมาต่อครับเรื่องของคุณภาพการนอนย่อโดยสรุปแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือข้อห้ามอีกส่วนนึงคือข้อที่ควรกระทำเราแบ่งสองส่วนนี้นะข้อห้ามเนี่ยมันแน่นอนละทำไม่ได้ทุกคนทำไม่ได้ทุกวันหรอกแต่เราก็จะทำเท่าที่เราทำได้เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าลดความสึกหรอของร่างกายคือร่างกายเราไงก็ต้องสึกหรอตามอายุนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรารักษาเขาได้ก็ลองทำตามนี้อันดับแรกไม่กินก่อนนอนข้อสองนอนตามเวลาช่วงสี่ทุ่มถึง
ตีสอง
ตีสองแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเราก็ควรกินยาเขียวหอมช่วยลดความร้อนข้อสามเราจะนอนยังไงให้มันแบบนอนไม่หลับบรรยากาศมันไม่น่านอนต้องไม่มีแสงสว่างอันนี้คนโบราณเขาบอกเอาไว้มาถึงอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อห้าม
เรื่องการออกกำลังกายกิจกรรมระหว่างตอนกลางคืนนะคะ
นะ
ก็ ก็คือควรลดให้หมดเลย ความคิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้ามคิดฟุ้งซ่านพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุด
นอกจากนี้ค่ะก็ใช้วิธีการจะเป็นมาร์กหน้าก็ได้ หรือจะเป็นหัตถการพอกเย็นก็ได้ค่ะ อย่างแผนไทยของเราค่ะ ก็พอกได้ทั้งหน้าปิดได้ทั้งตาเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนอนนอนไม่หลับหรือนอนดึกจากบางทีทำให้ปวดหัว ไม่สบายตัวแสบตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอกตาพอกหน้าได้ค่ะ เป็นหัตถการเย็นของในทางแพทย์แผนไทยของเราเหมือนกัน
แต่ก็ไม่แนะนำให้ท่านใช้น้ำมันกัญชาแม้ว่า ตัวกัญชาเองเนี่ยจะมีส่วนผสมอยู่ยาอยู่ในยาช่วยให้หลับหลายตำรับตำราเราก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันกัญชามาหยดโดยตรงเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าความเข้มข้นของสถานที่ที่มาเนี่ยน้ำมันกัญชาแต่ละคนแล้วบางคนแพ้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เดี๋ยว ใช่ค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยโรคประจำตัวของของคนคนนั้นด้วย
นะครับ
บางทีเกิดเขาเป็นโรคหัวใจอยู่ แพ้กัญชาอยู่ หรือแม้กระทั่งโรคหัวใจโรคไตอย่างเงี้ย จะค่อนข้างอันตรายมากเลยค่ะ
และจริงๆแล้วเนี่ยของกัญชาเนี่ยก็ยังมีการสูดดมควันกัญชาอยู่ในประเภทของการรักษาซึ่งเราเรียกว่าเผาใส่ทุตลัด
คือคนบำบัดอ๋อ ลมยา
ลมยาเขาจะเอา กัญชาผสมตัวยานะฮะใส่ในถ้วยตะไลเผาไฟ
ค่ะ
โรยลงไปแล้วก็เกิดควันไหม้แล้วก็
สูดเข้า
สูดลมเข้าไปเป็นการรักษาอะไรบ้างครับ
ระบบทางเดินส่วนต้นเลยค่ะแล้วก็ระบบช่วงเนี่ยค่ะช่วงบนมันก็จะทำให้เหมือนกับโป่งขึ้นสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ตัวแต่ตอนนี้
เขาก็ไม่ได้ใช้เดี่ยวเหมือนกันค่ะเขาก็ยังมีเข้าเครื่องตำรับเข้าเครื่องยาเพื่อให้มันกระจายออก
เป็นวิชาการเฉยๆนะฮะแชร์ให้กันฟังเฉยๆว่ามันมีจริงๆนะไอ้การที่เอากัญชามาดมเนี่ยมันมีจริงๆในตำรับตำราแพทย์แผนไทยแต่ก็นั่นหมายถึงว่าจะต้องสั่งโดยหมอแล้วก็ต้องมีการผสมตัวยาอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าเอากัญชาเดี่ยวๆมาเป็นเรื่องของยาเสพติดนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเบรกสุดท้ายอาจารย์ครับในระหว่างที่เรากำลังคุยกันถึงเรื่องคุณภาพของการนอนเนี่ยแล้วอย่างผมเนี่ยทำไม่ได้คือผมเองก็มีวิถีชีวิตที่มันแบบถูกฝึกมาเป็นสิบสิบปีแล้วเงี้ยมันมันไม่สามารถปรับได้คือนอนหลังเที่ยงคืนมาตลอดเลยทั้งชีวิตเลยแล้วบางทีก็ไม่ได้นอนด้วยคนที่ไม่ได้นอนตามเวลาแบบนี้มันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไหมครับ
มีค่ะแล้วก็มีมากด้วยแล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะเพราะว่าด้วยแบบพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ตอนนี้มันเปลี่ยนถ้าเกิดแบบเราไม่ได้รู้ว่ามันมีเรื่องของกลางวันกลางคืนการทำงานกลางวันกลางคืนระบบพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตโดยที่เราอ่ะไม่รู้ก็คือจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายที่ผลิตพลังงานความร้อนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นระบบหัวใจระบบย่อยระบบตับนะคะที่ที่จะต้องแบบสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนอนดึกเป็นประจำมันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นประจำเช่นอาจจะทำให้มีอาการร้อนในตลอดเวลาท้องผูกนะคะหรือมีภาวะผมร่วงผิวแห้งก็คือจะเป็นกลุ่มนี้ค่ะไขมันสูงความดันสูงหลักๆประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเรื้อรังมากๆอะค่ะมันก็จะแก้ยากบางทีก็ต้องพึ่งยานอนหลับยานอนหลับก็คือเป็นแก้การปลายเหตุอยู่ดีไม่ไม่ได้ไปแก้การต้นเหตุก็คือร่างกายเนี่ยจะค่อยๆทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆมันก็คือเสื่อมเร็วเหมือนกับถ้ายกตัวอย่างเหมือนกับเราสตาร์ทรถแต่เราไม่ขับเราสตาร์ทไว้ทั้งคืนเป็นไงคะหม้อหม้อน้ำใช่คอมพิวเตอร์เนี่ยตั้งโหมด
ร้อน
standby ก็ไม่สู้ shutdown มันก็คือคอมมันก็จะคือจะพังไวรถก็คือจะเสื่อมเร็วคนก็เหมือนกัน
ก็จะตายไว อาจารย์กำลังจะบอกงั้นใช่ไหมอายุจะสั้นลง
ใช่ประมาณนั้นค่ะเขาก็ถึงจะบอกว่าอายุวัฒนะก็คือกินนอนให้เร็วอย่างที่บอกถ้าช่วงนี้หนูทำเราทำไม่ได้เราก็ใช้ยาช่วยค่ะอย่างที่แบบจะได้ไม่ดราม่ากันเราก็ทำไม่ได้ขนาดนั้นบางทีเราก็จะมีเกินแบบสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มอย่างเงี้ยแต่หนูไม่เกินเที่ยงคืน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยนอนก่อนเที่ยงคืนเลยผมมีความรู้สึกมันยังเช้าอยู่มันอาจจะเป็นความคุ้นเคยนะแต่ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนทำแบบผมนะแต่เมื่อเราอ่ะไม่ได้นอนแบบนั้นมันมีหนทางอื่นแก้ไขหรือช่วยเหลือบรรเทาอาการบ้างได้บ้างครับอาจารย์
ก็ถ้าเกิดในในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยคือเราต้องมาตรวจก่อนถ้าสมมติว่าไฟเยอะเกิน นะคะเราก็ต้องมาปรับธาตุกันอย่างน้อยเนี่ยก็ก็มีเป็นเดือนนะคะก็คือจ่ายจ่ายเป็นกลุ่มยาหอมยาล้อมบำรุงตับระบบย่อยระบบหัวใจทีนี้ต้องต้องดูปัจจัยของแต่ละคนบางคนติดยานอนหลับเราก็ต้องค่อยๆถอนยานอนหลับออกเนี้ยค่ะค่อยๆปรับพฤติกรรมคุมเรื่องอาหารการขับถ่ายเนี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะหลับง่ายขึ้น happy ขึ้นหรือแม้กระทั่งการเคลียร์ของเสียเพราะว่าเหมือนกับเรากำลังล้างท่อค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าการนอนดึกเนี่ยมันจะสะสมทั้งเลือดทั้งของเสียตะกันที่มันไม่ได้คุณภาพเราก็จะค่อยๆมาเคลียร์ทีละระบบเลยว่าเป็นระบบหัวใจไหมระบบลำไส้หรือระบบไขมันระบบความดันพอทุกอย่างมัน smooth มันดีเนี่ยเดี๋ยวเขานอนได้เองบางทีปัจจัยเนี่ยทำเท่าไหร่ก็ไม่นอนบางทีมันอาจจะเป็นของเสียที่มันค้างอยู่แล้วมันมันไม่ได้ถูกขับออกอะค่ะ
อืมแสดงว่าในระหว่างที่เราไม่ได้นอนตามเวลาก็เกิดของเสียสะสมในร่างกายเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มานั่งล้างทีละระบบของเสียก็ถูกสะสมกลายเป็นโรคอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าคุณนอนไม่ได้แล้วคุณจะอายุสั้นนะแต่คุณต้องบำรุงรักษาระบบของคุณเองเพราะงั้นเนี่ยอันนี้แนะนำให้ปรึกษาหมอดีกว่ามันเป็นเรื่องรายบุคคล
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันนอนมากนอนน้อยมันมากน้อยกันขนาดไหนแต่ละคนนอนน้อยแล้วไปอะไรกำเริบอะไรหย่อนอะไรมันพิการอะไรมันดีไม่ดีอันนี้ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณไม่ได้นอนตามระบบระเบียบแล้วถ้าคุณไม่อยากที่จะเจ็บป่วยคุณควรปรึกษาแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์แผนไทยปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าจะเป็นแผนไทยของเราก็จะบอกว่าเราจะต้องบำรุงธาตุปรับธาตุกันนะครับเพื่อให้ร่างกายนั้นเกิดความสมดุลวันนี้ต้องขอบคุณหมอเฟิร์นนะฮะจากเบญจมาศคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์จังหวัดจันทบุรีฮะผมมีผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี มอบให้อาจารย์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับแล้วก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water
อือฮึ
ถ้าท่านนอนไม่หลับอย่ากังวลเพราะจะยิ่งนอนไม่หลับแต่ถ้านอนไม่เป็นเวลาก็อย่ากังวลเพราะจะยิ่งนอนไม่เป็นเวลาครับอีกปรึกษาแพทย์แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติตัวไปผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่นอนไม่หลับผมก็นอนไม่หลับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์